เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
เด้ว่า
มาหยังล่ะเนี่ย
เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ซื้อจักจั่น
โอ
ได้จักจั่นค่ะ
้ โอ้ เมนูนักร้องบ่มื้อนี้
เมนูนักร้อง อันนี้ดึงปีกเพิ่นออกแล้วเด้อค่ะ
สิเฮ็ดหยังกินเนี่ย
สิเฮ็ด ป่นค่ะ เขาเอิ้นว่าป่นตำตำจั๊กจั่นแม่นใส่บักม่วง
ตำใส่บักม่วงบ่
อันนี้บ่ทันได้ดึงปีกค่ะ
อืม
หลายค่ะ
อืม คั่วซะก่อนบ่
คั่วซะก่อนจั่งเอาไปตำค่ะ คั่วให้สุกเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาไปตำ ใส่ใส่เกลือลงไปค่ะ
ใส่ใส่ ใส่เกลือเพิ่มความนัวจักหน่อยเนาะ
แม่น เดี๋ยวปล่อยไว้จักคราวนะคะ จั๊กจั่นคั่วแล้วแล้วนะคะ สิพาตำเด้อค่ะที่นี่ ตำพริกก่อนค่ะ มื้อนี้เพ็กสิใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกป่นเด้อค่ะ พริกสดมีแต่สีเขียว <laughs> เลยได้ใส่พริกป่น ตำพริกกับหอมแดงซะก่อนนะคะ ตำจั๊กจั่นนี่ใส่บักม่วงค่ะ บักม่วงกะตอยมาจากต้นอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ สดๆเลยค่ะนี่ ตำจั๊กจั่นแซ่บๆเนาะ ถ้ามีผักกระโดนนี่ โอ้ย ห่อผักกระโดน สุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าเสียดาย ไปย่างตลาดหาจนอ้อมตลาดก็บ่มีค่ะพี่น้อง ยามมันอึดเนาะ เมนูนี่เชื่อว่าหลายๆคนก็สิเคยกินเนาะค่ะ ตำจั๊กจั่น มีทั้งตำแบบแห้งแบบน้ำ แต่ว่ามื้อนี้เพ็กสิตำแบบแห้ง ไปย่างตลาดเนาะบ่าวเชน
แม่น
ไปเห็นบ่าวเชนว่าโอ้คืออยากกินตำจั๊กจั่นแท้ก็เลยจัดมาเลยค่ะ บ่ได้หาเองเด้อค่ะพี่น้องอยู่แถวบ้านมันบ่มี
มันอึดแล้วคุมื้อนี้
อืมบ่มีอีหลีบ่ได้ยินเสียงพร้อม ปกติสิได้ยินเสียงเนาะ เอาใส่จั๊กจั่นลงไปค่ะ
เต็มโคกพู้นน่ะ จานใหญ่ๆเอ้ย
ใส่ทีละหน่อยก่อนเทื่อ
ตำบ่แหลกบ่
สิตำบ่แหลกแม่น
เมนูนักร้องว่าซั้นเพิ่นว่า
เมนูนักร้องเสียงดีขนาดค่ะ
เสียงดี
ใส่เบิดโลด
อืมตำช่วยกันเอา
<laughs> เห็นกล้ามพอดี วิธีเฮ็ดก็มีหลากหลายแต่ละแต่ละคนแต่ละอันนี้บ้านก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าเครื่องปรุงก็สิคือกันล่ะเนาะ
คล้ายๆกัน แต่ว่าเราเราสิใส่ข้าวคั่วนำบ่รู้ว่าเขาเจ้าสิใส่บ่
อือฮึ
ลางคนก็ตำคือตำแจ่วโลดนะ
อืม อันนี้ก็คือสิใส่ข้าวคั่วให้หอมๆ
แต่อันนี้ใส่ข้าวคั่วให้มัน สิหอมจักหน่อยแล้วก็
สิเฮ็ดออกไปทางตำทางลาบจั่งซี้เนาะ
แม่น
คล้ายๆลาบ
เสียดายบ่มีข่าอ่อน ถ้ามีข่าอ่อนเอามาฟักใส่นี่บ่โอ้ย
เอาใส่นำเอา
หอมห่วยๆ
เอาข่าใส่นำหอมค่ะ ถ้าสมมุติว่าใส่ข่า มื้อวานกินหยังเกาะก้อยกุ้งเต้นบ่
แม่น
มื้อนี้กินจั๊กจั่นตำจั๊กจั่นใส่บักม่วง
ก็พยายามเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยอยู่ แนวเราเคยกินอันใดมันก็ มันก็แซ่บอันนั้นเนาะ เรามักอันใดก็กินอันนั้น
มาปรุงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพ็กสิใส่ พริกป่นลงไปเพิ่มสีสันนะคะ
พอเผ็ดโพด
ผงนัวค่ะ ข้าวคั่วค่ะ เพ็กจะบ่ใส่หลายนะคะ แล้วก็หยอดน้ำปลาร้าลงไปค่ะ จักหน่อยซะก่อนเดี๋ยวสิเค็มเพราะว่าตอนที่เฮาคั่วจั๊กจั่นน่ะค่ะเฮาใส่เกลือลงไปแล้วถ้าสมมุติว่าใส่ปลาร้าลงไปหลายเดี๋ยวย้านเค็มนะคะ
ขาดหยังบ่ จั่งเอาผัก
บ่ทันนัว
โรยสุดท้าย ใส่น้ำปลาร้า
บ่ทันนัวอยู่ค่ะ เติมลงไป
พอ
หลายเติบเราบ่นัวเลย
พอละ บ่ น้ำปลาใส่น้อยน้อย
อืมเผ็ดอยู่เดะนี่
จวดจ๊าดบ่
จวดอร่อยค่ะลองเส้นลองซิมเบิ่งผู้เพิ่นกินค่ะ
อืม
ผักก็มีต้นหอมกับผักชีคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง
ใส่ไปจักครึ่งโอ้ คักคักคัก
เนี่ยมาเบิ่ง
โอ้ทำได้แตก เอาเอิ้นพี่น้องมา
มาค่ะพี่น้อง มากินตำจั๊กจั่นใส่ใส่บักม่วงค่ะ
อืมเจ็บเปรี้ยว
แซ่บๆนำกันค่ะตำสูตรนี่เพ็กใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะหอมข้าวคั่วคือก้อยกระป๋อมล่ะค่ะ
อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ